เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
การวิ่ง action
เอาใหม่ เอาใหม่
เอาใหม่ เอาใหม่ สวัสดีก่อน ถ่าย
ก็ถ่ายอยู่เนี่ย
ครับทุกคน อยู่ที่ช่อง AOoffabit นะ วันนี้จะมาทำการวิ่ง action โอเค เต็มเริ่ม
ตอนแรกจะเบาหน่อย ใช่ ตอนแรกจะเบาหน่อย
แต่ความจริงฟูกันเป็นคนถ่าย
ฟูกัน ฟูกันไม่ใช่
นี้ตาฟูกันนะทุกคน
เอาตะเกียงนี้ให้ฟูกันถือ
อันนี้ตาฟูกันนะ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม พี่ติม เอ้ย โอ้ย
ทักทายอย่างพัดหน่อยดิ
เออ ใช่ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวไฟตกแตก กัปตัน สาม สอง หนึ่ง เริ่ม โอ้ย การวิ่ง action ของฟูกันเยอะดี